สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้ว วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาพบกับหนึ่งในสมาชิกของชมรมหงส์หยกแปดริ้ว ต้องขอบอกว่า เจ้าของฟาร์มนี้สุดแนว แต่ว่านกในฟาร์มนี้สุดยอด ยังไงเราไปชมบรรยากาศกันก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวบางช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยครับ
ครับผมบังเรสครับผมอยู่คลอง18ครับผม
ครับผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆนะครับว่าบังเรสเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับในวงการนกพอสมควร ก็อยากจะ ถามบังเรสนะครับว่าความเป็นมาในการเลี้ยงหรือการพัฒนานกหงส์หยกไทยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ครับก็คือเริ่มที่ความชอบนะพี่ก่อนหน้านี้ก็เคยเลี้ยงแต่เลี้ยงไม่เยอะ
ครับผม ครับ
เลี้ยงนิดนิดหน่อยหน่อยหน่อยแบบว่า เอาไว้ดูเล่นเพลินๆอะไรประมาณนั้นครับผม
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มมีขยายพันธุ์หรือว่าอะไรเรื่อยมาครับผมจนมาถึงทุกวันนี้ครับผม
ครับผม
ก็น่าจะประมาณสัก3-4 ปีได้ประมาณนั้นครับผม
อ๋อก็คือสำหรับบังเดสเนี่ยก็คือเพาะเลี้ยงนกหงส์หยกไทยก็ใช้เวลามาประมาณ3-4
ครับ
ปีในการพัฒนา
ครับผม ครับผม
ก็เริ่มต้นด้วยกับความชอบความรักนะครับในสีสันของนกหงส์หยกไทย
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในฟาร์มแล้วก็ ผลผลิตของฟาร์มนี้นะครับพ่อแม่พันธุ์ว่าสีสันจะจัดจ้านสุดยอดดังที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในฟาร์มนะครับ ต้องขอบอกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับในฟาร์มเนี่ยเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตถามบังเรสนะครับว่ามี
ครับ
ขึ้นทำไว้ทั้งหมดกี่คู่ครับ
ก็นกทั้งหมดพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้เมื่อก่อนหน้านี้น่าจะมีประมาณสัก50กว่าคู่ได้ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะเหลือน้อยลงเพราะว่า
ครับผม ครับ
เพื่อนหลายๆคนมาขอแบ่งไปบ้างเอาไปทำบ้างประมาณนั้นก็จะเหลืออยู่
เพราะว่าเป็นนกที่
น่าจะ สักประมาณ
มีคุณภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เพื่อนๆก็ต้องมาขอแบ่ง
ครับ
เราก็ต้องแบบ
ประมาณนั้น
แบ่งให้เพื่อนๆได้ไปพัฒนานกหงส์หยกไทยมันจะได้
ครับ ครับ
ก็เรียกว่ามันจะได้มีสีสันที่มันเกิดขึ้นมาอีกหลากหลาย
ครับผม
ก็ งั้นผมขอสอบถามนะครับว่า
ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเน้นไปทางสีทางด้านไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้จำกัดนะพี่แต่ว่าเอาที่ว่าเราชอบ
ครับผม
สีไหนที่เราชอบเราก็เก็บมาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับผม
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นครับผม
หลักๆนี่พอบอกได้ไหมสี ที่บังเดชชอบนี่หลักๆนี่เป็นสีอะไรบ้าง
มันก็มีพวก wing golden อะไรประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็เป็น fallow ก็มีบางส่วนแล้วก็
ครับผม
recessive
ครับผม
recessive กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น clear body ประมาณนั้นที่กำลังทำอยู่ครับผม
clear body ก็ต้องขอบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าในฟาร์มเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของนกที่เราขนานนามว่าเป็น clear body เนี่ยฟาร์มเนี่ยผมการันตีนะครับในเรื่องของนก clear body และเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่านก clear body เนี่ยเราจะมีการแยกแยะระหว่างนกธรรมดากับนกที่ถูกเรียกว่า clear body อย่างไรบ้างเดี๋ยวให้บังเดสนะครับเป็นผู้ แนะนำวิธีการดูลักษณะนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูลูกนกกันครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้บังเดสได้อธิบายหรือพูดถึงความเป็นมานะครับในการทำนก
ครับ
สาย clear body
ครับ
ครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นความชอบนะพี่คือลักษณะของ clear body มันมีลักษณะเด่นอยู่หลายอย่างพอสมควรเหมือนกันซึ่งนก ปกติที่เป็น normal มันก็จะดูแข็งๆ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น clear body ปุ๊บเนี่ยมันมีความ soft ของปลายปีกหรือว่าตัวหลังหรือตัวสีต่างๆที่มันทอนทำให้ นกดูสง่าหรือสวยอะไรประมาณนั้นครับผมก็เลยครับ
ก็คือ ในนกตัว clear body กับนก normal ธรรมดานก normal ธรรมดาเนี่ยสีมันอาจจะดูแบบเข้มๆดุดันหน่อยแต่ถ้านกตัวนั้นกลายเป็น
ครับใช่ครับผม ครับผม
clear body เนี่ยก็คือ
ครับ
ในตัวของนกเนี่ยมันจะมีการไล่ระดับสีมันก็จะดูแบบอ่อนลงดูนุ่มนวล
ใช่ครับผม ครับผม
นุ่มลึกนะครับ
ครับผม
ซึ่งเหมาะสมกับเจ้าของฟาร์มนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าเจ้าของฟาร์มนี้มีความ
<laughs>
สุขุมนุ่มลึกนะครับเลยชอบในสายของ clear body
ครับผม
อันนี้ก็คือความเป็นมาเบื้องต้นนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจในการทำนก
ครับ
clear body หรืออยากจะมาชมตัวจริงๆของนกก็สามารถ ติดต่อบังเรสหรือเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มของบังเรสที่คลอง 18 ได้ครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ลูกนก ที่เป็น clear body เดี๋ยวให้บังเรสอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าการดูนก clear body มีข้อสังเกตอย่างไรบ้าง นะครับ
ครับผม ก็ดูง่ายๆนะครับพี่คือเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกก็ถามอาศัยถามคนที่เขารู้ประมาณนั้นครับผม
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่ช่วงหน้าอก ช่วงหน้าอกของนกนะฮะพี่
อ่า
ช่วงหน้าอกช่วงท้องเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดไปจนถึงใบหน้าใช่ป่ะประมาณนั้นเสร็จเรียบร้อยด้านแผ่นหลัง แผ่นหลังของตัวนกเนี่ยคือ marking ตั้งแต่ปีกเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นสีออกโทนดำ แล้วก็จะไล่ระดับสีเรื่อยลงมาจนถึงปลายปีกหรือปีกหลักประมาณนั้นจะปีกหลักจะเป็นสีเทาครับผม ที่ว่า แล้วก็ส่วน หาง หางนี่ก็เป็นถ้าเป็นนก silly blue ก็จะออกเป็นม่วงหรือเป็นฟ้าประมาณนั้นครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับผมบางตัวจะมีเป็นหน้าเหลือง คือ clear body มันก็มีหลายสายนะพี่มีตั้งแต่หน้า ขาวธรรมดาจนถึงหน้าเหลืองแล้วก็หน้า golden ประมาณนั้นครับผม
ตัวนี้เป็นหน้าโกลเด้น
ก็ ครับตัวนี้เป็น golden ครับผม
อันนี้เป็นน้องอีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นน้องอีกตัวหนึ่งครับผม แต่ส่วนอีกสองตัวยังดูไม่ค่อยออกนะพี่เพราะว่า มันยังขนยังไม่ออกประมาณนั้นครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่านกสองตัวนี้มันยังเด็กอยู่
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูพ่อแม่นะครับว่าความแตกต่างอย่างที่บังเดสได้บอกไว้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผม
บังเดสครับเดี๋ยวสิ่งที่ผม เห็นนะครับ จากฟาร์มของบังเดสเนี่ยก็คือลวดที่เอามาเกี่ยวนะครับที่กล่องไม้เนี่ยผมอยากจะถามบังเดสว่าไอ้ที่ทำแบบเนี้ย
ครับผม ครับผม
เพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ครับ
ครับผมคือปัญหาช่วงนี้อากาศมันร้อนนะพี่
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลานกที่ มีลูกแล้วอยู่ในรังเนี่ย
ครับ
การที่นกมันขับถ่ายออกมาแล้วก็ สิ่งที่มันค้างอยู่มันจะกลายเป็นแอมโมเนียประมาณนั้น
อ๋อหรือว่าเป็นแก๊สใช่ไหมครับ
เป็นแก๊สอันนี้ผมคิดไปเองนะผมคิดเอาเองนะพี่ที่ว่า <laughs> ประมาณนั้นก็เลยต้องแง้มกล่องไว้นิดนึงถ้าหากว่ามันมีแอมโมเนียหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับในรังนกปุ๊บเนี่ยมันจะได้ถ่ายเทออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอากาศภายนอกที่จะเข้าไปมันก็จะเข้าสะดวกขึ้นด้วย
อ่า อ๋อ อืม อ๋อ ก็คือเป็นเทคนิคนะครับง่ายๆสำหรับเพื่อนๆสามารถเอาไปประดิษฐ์
แต่ ครับผม ครับผม
หรือว่าเอาไปต่อยอดได้ก็คือการใช้ลวดนะครับ
ครับผม ครับผม
คล้องกับซี่กรงแล้วก็เอามาเกี่ยวไว้
ครับ
นะครับ
ครับ
แง้มประมาณสักครึ่งเซนเพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าบางทีบางรังเนี่ย พ่อแม่บางตัวเนี่ยบางทีจากอึของลูกนกอึของพ่อแม่เกิดการทับถมสะสมมันทำให้เกิด ก๊าซหรือว่าอากาศร้อนบางทีอาจทำให้ลูกนกตายได้
ครับผม
บางทีอาจทำให้ลูกนกแกนไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ในฟาร์มของบางเดสเนี่ยผมเปิดดูในหลายๆกรงหลายๆกล่องแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับลูกนกทุกตัวเนี่ยมีความสมบูรณ์และก็สะอาดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับฟาร์มของเพื่อนๆได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ
ครับ
ในเรื่องของอาหาร ไม่ทราบว่าอาหารที่บังเรสให้นกทานเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ก็มี millet ปกติอะนะ
ครับผม
millet แล้วก็มีข้าวไรมีข้าวโอ๊ตประมาณนั้นส่วนใหญ่
ครับผม สัดส่วนยังไงครับ
ก็ คือผมจะใช้ กะเอาแต่ละรังผมจะไม่ผสมตายตัวเพราะว่านกแต่ละตัวมันกินไม่เหมือนกัน
ครับผม อ๋อ อืม
บางรังมันก็กินข้าวโอ๊ตเยอะบางรังมันก็กินข้าวไรเยอะ
อืม
ก็จะมาเช็คดูว่ารังไหนที่มันกินอะไรออกไปเยอะบ้างหรือว่าอันไหนมันเหลือน้อยก็จะผสมใช้ผสมมือประมาณนั้นครับผม
อ๋อ ครับผมก็คือบางเรสจะใช้วิธีการสังเกตนะครับว่า
ครับ ครับ
นกแต่ละคอกเนี่ยวิธีการกิน เป็นอย่างไรบ้างถ้าคอกไหนกิน
ครับ
millet เยอะก็อาจจะ
ครับ
ผสมให้เยอะหน่อยคอกไหนกินข้าวโอ๊ตเยอะหรือว่ากินข้าวไรเยอะก็อาจจะใช้วิธีการผสมก็คือการเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการดูแลอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับของความสวยงามของความสมบูรณ์ของตัวนก
ครับ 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 ครับผม ครับ ครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเราเลี้ยงนกหงส์หยกด้วยกับความรักแล้ว และความเอาใจใส่สิ่งที่ได้กลับมานั้นก็คือความสวยงามนะครับของตัวนกและความสมบูรณ์ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับในฟาร์มของบังเรส
ครับผม ครับ
ก็คือ ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับหน่อยนะครับ
ครับ อันไหนเอ่ย
นี่ครับผมตัวเลขที่
อ๋อ
อยู่ในกล่องนะครับแปะไว้เขียนเป็นตัวเลข
ครับ
ไม่ทราบว่าอันนี้ตัวเลขที่เขียนเอาไว้คือ
ครับ ครับ
เป็นการใบ้หวยให้กับเพื่อนๆหรือเปล่าหรืออะไรครับ
อันนี้ คล้ายๆจะเป็นประมาณนั้นครับผมแต่เห็นเพื่อนๆเข้ามากันบ่อยไม่รู้มาเอาเลขหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเลขของห่วงขานกครับผมห่วงขาของลูกนกที่ว่ารังไหนที่มีประวัติ
ครับผม
ที่เกิดจากรังเนี่ยผมก็จะจด ห่วงขาไว้ตรงนี้ถ้าหากว่า เวลาที่เราจะเข้าผสมกันอีกทีปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันต่างคอก
อืม
หรือว่ามันคนละคอกกันหรือว่าผสมกันได้ไหมอะไรประมาณนั้นคือป้องกันเรื่องเลือดชิดไว้ด้วยครับผมประมาณนั้นครับผม
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็น เทคนิคนะครับง่ายๆ
ครับผม
ก็คือการ เขียนตัวเลขเอาไว้นะครับบนสกอตเทป
ครับ
นะครับว่า ลูกนกตัวเนี้ยอยู่มีรหัสห่วงอะไรบ้าง
ครับผม
เพราะว่านกบางตัวเนี่ยก็คือบางเดสก็เก็บเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่จะพัฒนาในระดับต่อๆไป
ใช่ครับผม ครับผม
และบางตัวก็เอาไว้จำหน่ายให้กับเพื่อนๆนะครับที่ชอบในนกของสายบังเดส
ครับ ครับ ครับ
อยากจะสอบถามบังเดสว่าณตอนนี้นะครับ พอมีลูกนกที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆไหมครับหรือว่าตอนนี้ปิดฟาร์ม
คือตอนเนี้ยคือนกเนี่ยถ้าส่วนใหญ่ที่มาหาผมนี่คือสุดๆจริงๆก็คืออยากได้จริงๆประมาณนั้นผมก็จะแบ่งให้ถ้าคนไม่มีจริงๆก็จะแบ่งให้ประมาณนั้นแต่ว่า
ครับผม ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยได้ขายนะแล้วแต่ว่าจังหวะใครที่เข้ามาแล้ว
ครับผม
มีความต้องการจริงๆอยากเลี้ยงจริงๆผมก็แบ่งให้ประมาณนั้นครับผม
ครับผม ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความต้องการนะครับอยากจะได้นกเอาไปพัฒนาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือบังเรสเนี่ยยินดีที่จะแบ่งให้
ครับ
หรือเพื่อนๆท่านใดอยากจะ สอบถามเกี่ยวกับ วิธีการดูแลการเลี้ยงนกหงส์หยกไทยเนี่ยบังเรสก็ยินดีนะครับให้คำตอบทักได้นะครับทางข้อความทางเฟซ แต่ต้องขอบอกนะครับว่าบังเรสเนี่ยมีงานประจำอยู่บางทีบังเรสอาจจะไม่ได้ตอบหรืออาจจะตอบล่าช้าหรืออาจจะไม่สะดวกอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ
ครับผม <laughs> นิดหน่อยครับผม ครับผม ประมาณนั้น ครับ ครับ
ในกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วเนี่ยทุกคนเนี่ยยินดีนะครับให้ความรู้กับเพื่อนๆ
ครับ
แต่ทุกคนก็มีงานนะครับที่จะต้องทำบางทีอาจจะล่าช้าบ้างในเรื่องของการตอบปัญหาในเรื่องของการให้ความรู้
ครับผม ครับผม
ก็อยากจะ ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่เต็มไปด้วย คุณภาพก็คือฟาร์มบังเรสคลอง
ครับผม
18 ยังไงเดี๋ยว เราไป ดูนกสวยๆงามๆนะครับ ในฟาร์มนี้กันครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบังเรสนะครับที่เปิดฟาร์ม
ครับผม
ให้พวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วได้มาชมนกสวยๆนกที่มีคุณภาพ
ครับผม ครับผม
ยังไงเพื่อนๆสามารถเข้ามาอุดหนุนนะครับ นกในฟาร์มของบังเรสได้และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเฮ้ บ๊ายบาย